พร้อมอาซาร่าครับวันนี้มาร่วมเดินแบบในงานวันลอยกระทงแล้วก็ต้องใส่เครื่องเพชรแบบมูลค่าแบบหลายสิบล้านด้วย
ค่ะ คือตอนนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยนะแบบว่า
โชว์ด้วยโชว์แหวนด้วย
<tsk> อยู่บนตัวนี้ก็คือหลักเกือบสามสิบนะ
อืม
ก็แบบ
ว้าว
รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกแบบว่าขอบคุณพี่ชูชัยนะคะ
อืม
ที่ให้โอกาสซาร่าได้มาร่วมงานดีๆวันนี้ก็เหมือนเป็นเทศกาลวันลอยกระทงนะคะ แล้วก็ได้มาแบบร่วมงานประมูลเครื่องเพชรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็น
มีหนักคอมั้งมะ
หนักค่ะ หนักคอหนักใจด้วยค่ะ
หนักที่ราคา
ตอนนี้สิ่งที่ต้องรับผิดชอบอยู่ทั้งสวยแล้วก็ราคาแบบว่ามูลค่าแบบคุ้มกับแบบจริงๆคือสวยมาก ตอนนี้คือตัวสั่นค่ะ <chuckles>
แต่ว่าซาร่าก็มีความแอบกลัวเหมือนกันว่าพอเวลาได้ใส่เลย
ก็ตะ ตะกี้คุยกับน้องนัดข้างในก็คุยกันแบบว่าเฮ้ยเรามือสั่นตัวสั่นเรากำลังแบบรับผิดชอบสิ่งที่สวยงามแล้วก็มูลค่าสูงด้วยค่ะ
เออ
อย่างนี้คือเข้าใกล้เอมิลี่ไม่ได้เลย เดี๋ยวไป
เอวนี่
แม่หัวใจวายนะ
ค่ะ
อืม
นี่คือบินมาจากภูเก็ตเลย
อ่าบินมาจากภูเก็ตเมื่อวานค่ะก็มีไปร่วมลอยกระทงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาร่วมงานที่อัมพวาค่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือบินมารับงานโดยเฉพาะเลยเปล่าครับแบบว่ามีหลายงานที่ติดต่อพอดีอืม
จริงๆอ่ะโอ๊ยแบบรู้สึกแบบว่าเสียดายแล้วก็แบบว่าอยากจะขอโทษแบบว่าผู้ใหญ่ทุกท่านที่ติดต่อมาก่อนหน้านี้คือหลายงานมากแล้วคุณแม่ไม่สามารถเดินทางด้วยเนื่องเนื่องเนื่องจากที่วัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยโควิดที่ระบาดแล้วก็ก่อนหน้านี้ภูเก็ตก็สนามบินปิดด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราไม่สามารถเดินทางมากรุงเทพได้เลยแต่ตอนนี้ก็คือครบแล้วแล้วก็
อ๋อ อืม ครับ อืม แต่ตอนนี้ โอเค
ดีใจได้กลับมาทำงานสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือเปิดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าใครจะติดต่องานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะพร้อมรับ
ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์พิธีกรละครก็คือเรารับเต็มที่ลูกเราสองคนแล้วเราก็ต้องขยันมากกว่าเดิมค่ะ
ยังคงบินไปกลับอยู่เหมือนเดิมไหมครับในสิ่งที่เราวางแผนไว้
บินไปกลับค่ะ คือถ้ามีงานเราก็บินมาค่ะ เหมือนอย่างงานนี้ค่ะ
จริงๆมันต้องจัดสรรเวลายังไงบ้างเพราะว่าลูกเราก็โตขึ้นทุกวันแล้วเราต้องบินมาทำงานที่กรุงเทพ
ก็ลูกมาด้วย <chuckles>
เออ
ก็คืออย่างคนโตเขาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องเรียนอยู่ที่นู่นเนี่ยเราก็จะฝากคุณแม่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ อย่างคนเล็กด้วยความที่ซาร่ายังให้นมน้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือเราไปไหนน้องก็ต้องไปด้วย เหมือนตอนแม็กเซลเลย ตอนแม็กเซลเล็กๆเราไปไหนก็คือต่อให้งานนั้นจะจ้างแค่แม่อย่างเงี้ย ลูกก็ต้องพ่วงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็ทานนมแม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ลูกซาร่าโชคดีคือเข้ากับทุกคนได้โดยที่ไม่งอแง
ดีใจ ดีใจที่ลูกแบบว่าไม่ตื่นคนไม่กลัวคนเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แม่เบาใจเวลาไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องแม็กเวลครับที่เพิ่งเข้าโรงเรียนไปอย่างเงี้ยเรามีความกังวลไหมครับเพราะช่วงนี้มันก็มีแบบคลัสเตอร์ที่โรงเรียน
ค่ะ
เราต้องมีสอนเขามาก่อน
อะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆน้องเป็นคนที่กลัวโควิดมากเลยนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนใส่หน้ากากตลอดเวลาไม่ถอดเลย
อืม
เวลาใครไปเห็นแม็กซ์เวลที่ไหนก็จะแบบแม็กซ์เวลเป็นคนที่ไม่ถอดหน้ากากเลย แล้วก็มาตรการของเรียนตอนนี้ก็คือเหมือนก่อนน้องจะไปโรงเรียนน้องจะต้องตรวจโควิดทุกครั้งที่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนคุณครูที่โรงเรียนเขาก็อย่างเช่นภูเก็ตน่าจะเป็นแบบจังหวัดแรกๆที่จะเหมือนแบบเร่งในการฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนมั่นใจในส่วนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ตัวสำหรับตัวซาร่าก็คือสบายใจส่งลูกไปเรียนได้คิดว่ามันปลอดภัยแน่นอน
ถามว่า ถามว่าเราสบายใจขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่เออต้องยอมรับว่าลูกเราทั้งสองคนแล้วเราก็ต้องทำงานด้วยแล้วก่อนหน้านี้มีการเรียนออนไลน์เกิดขึ้นในบ้านเงี้ยค่ะมันก็เป็นภาวะที่บางวันมันก็สนุกแต่บางวันพอระยะมัน
ครับ
long term มันนานเกินไปหลายเดือนลูกก็จะเริ่มแบบมีความเครียดตัวเราเองก็มีความเครียดเพราะว่าต้องยอมรับว่า เราเป็นแม่บางทีเราไม่ใช่ครูเราจะไม่ได้รู้ทุกวิชาที่ลูกเรียนบางอย่างเหมือนเราจะต้องมาเรียนรู้เริ่มต้นกันใหม่บางอย่างลูกถามเราตอบไม่ได้เออเราเราไปไม่เป็นนะ มันมันก็จะเกิดภาวะที่แบบว่าเออมันด้วยอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเขาก็บ่นว่าเขาอยากจะไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้มาตรการโรงเรียนก็มีเปิดแต่ว่าเราก็ยังเหมือนแบบยังเฝ้าระวังยังไม่ให้น้องไปแต่เหมือนตอนนี้สถานการณ์ที่ภูเก็ตก็ค่อนข้างเหมือนแบบ
แสดงว่า
safe ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนให้น้องไปแล้วก็บวกกับคุณครูแล้วก็นักเรียนเด็กๆทุกๆคนจะต้องตรวจโควิดอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีจิตตกไหมครับ เพราะว่าตัวน้อง Emily ก็ยังเด็กด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ก็
เพราะเวลาออกไปไหนมาไหนมันก็น่ากลัวอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย
ก็กลัวนะเอาจริงๆค่อนข้างกลัวมากแล้วก็ค่อนข้างเป็นเหมือนแบบเราไปไหนมาไหนเหมือนแบบติดที่จะฉีดแอลกอฮอล์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเวลาไปเจอผู้คนเข้ามาจะเข้ามาหาน้องหรืออะไรเราก็จะบอกว่าเอออย่าแบบต้องรักษาระยะห่างนะด้วยความที่เอมิลี่ยังไม่ถึงสองปียังไม่สามารถใส่หน้ากากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะฝากทุกคนที่เอ็นดูน้องเวลาเจอน้องที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทักทายได้แต่ว่าเราควรจะเหมือนรักษาระยะห่างช่วงนี้ก็คือมันมันก็หลายๆอย่างเงี้ยค่ะ save ตัวเองด้วย
อ๋อ ครับ อาก็ อืม แสดงว่าเวลา จะเลือกงานอะไร เดี๋ยวก็ต้องสแกนให้ดี ดูความปลอดภัยลูกเป็นหลักเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ครับ พี่ขอ
พี่ก็ถามเรื่องดราม่าอย่างหนึ่งแม้เราจะขายทุกอย่างแต่คนก็ยังเข้า
ค่ะ มีดราม่าด้วยเหรอไม่ดราม่าแล้วนะตอนนี้ <chuckles>
รู้สึกไงว่าเราคนเข้ามาเม้นต์ในตัวว่าเหมือนเหมือนเราขายน้ำปลาร้าคนก็ยังมาเม้นต์นู่นนี่นั่น
อ๋อ เอาจริงๆอ่ะเราโดนมาแปดเก้าปีแล้วคือตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่มีแม็กซ์เวลด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเราก็โดนมาเรื่อยๆแต่เราแค่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้เหมือนเราก็เราก็เหมือนเราเลี้ยงลูกสองคนนะเราก็ทำอาชีพสุจริตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนแบบจริงๆเราเจอทุกวันเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าการที่เราเงียบอะทุกคนก็คงเหนื่อยไปเองก็คงไม่มาอะไรเราแล้วแต่เราก็เอ๊ะทำไมเราเหนื่อยล่ะ
อืมอืมอืม เออ
เออทำไมยังไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีปรึกษาผู้จัดการปรึกษาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออถ้าการที่เราคือ choice มันมีอยู่แค่สองทางระหว่างเราไปทางซ้ายเราลองทางซ้ายละเราลองทางที่มันนิ่งที่สุดดีที่สุดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนหยุดเอาไปทางขวาเราก็เหมือนเราต้องออกมาพูดละเราทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะซาร่าคิดว่าการที่ซาร่าเลือกมาทางขวาตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนยุติในการที่จะมาแบบบูลลี่เราหรือด่าทอเราแต่ว่ามันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันเบาบางลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้ด้วยข่าวต่างๆนานามันมากมายแล้วซาร่าไม่มีโอกาสที่จะได้พูดแล้วก็ด้วยภาวะที่เราเพิ่งคลอดลูก
อืม ครับ อืม
บางอย่างเรายังไม่มั่นใจว่าอะไรพูดได้บ้างอะไรควรพูดอันไหนมันเป็นยังไงข้อมูลที่เราได้รับมามันถูกกลั่นกรองแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนเลือกที่จะแบบไม่พูดปล่อยให้มันเงียบหายไปแต่ณวันนี้ก็คือเหมือนทุกอย่างมันคลี่คลายลงละเรารู้ว่าอะไรมันมันใช่มันไม่ใช่นะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้กลัวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรากล้าที่จะแบบพูดในสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่า fake news ค่อนข้างเยอะแล้วเราตัดสินใจที่จะเงียบมันไม่ได้แปลว่าเรายอมรับว่ามันคือเรื่องจริงแต่แค่ระยะเวลาแล้วก็ขบวนการต่างๆเรื่องที่มีกับหลายๆอย่างเนี่ยค่ะมันยังไม่เคลียร์แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนเราพร้อมแล้วเราก็เหมือนกล้าเผชิญทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยคิดไหมว่าทางที่เราเลือกเราจะถึงขั้นฟ้องที่แบบเขาจะได้ลดความบูลลี่เราลงไป
ฟ้องค่ะ <chuckles>
อืมอืม
ฟ้องนะจริงๆมีเป็นประมาณสามสิบเคสเลย
อืม
ฟ้องก็จะมีเอ่อ ดาราในวงการ มีเอ่อทนายความอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีชาวเน็ตบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราฟ้องไปก็ดูเป็นเคส by เคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับเรื่องไปถึงไหนอะครับมันสามารถพูดคุยหรือตกลงกันได้ไหมครับหรือว่าให้ทางกฎหมายจัดการเลย
คือเราก็ต้องดูเป็นเคส by เคสอยู่ที่ว่าจิตสำนึกเขามีความ คือเขาทำไปเพราะอะไร เธอถ้าเขามีจิตสำนึกที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเหมือนแบบจริงๆแล้วเราเป็นคนใจดีนะ คือถ้าเขามีจิตสำนึกจริงๆแสดงความจริงใจกับเราจริงๆอันเนี้ยเราก็ไกล่เกลี่ยพูดคุยได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะด่าเธอฉันจะด่าเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนคุยกันไม่ได้เราก็ต้องปล่อยให้ไปตามกระบวนการของกฎหมายจัดการเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆมันมีเคสนี้มาที่แบบว่าฉันก็จะด่าเธอทั้งๆที่เราก็ส่งโนติสไปแล้วว่าจะฟ้อง
มีไหมคะผู้จัดการ
เออ
<laughs> มีไหมคะ
ตอนนี้มันถึงไหนบ้างแล้วครับเรื่องมันเดิน
ตอนนี้จริงๆแล้วถึงไหนแล้วก็จริงๆเดินเรื่องมาสักระยะแต่ด้วยความที่สถานการณ์โควิดมันลำบากการเดินทางมันยากแล้วเราก็เลยอะลุ่มอล่วยก็คือเหมือนเข้าใจหลายๆคนก็แบบเออยังไม่ได้ฉีดอย่างนั้นอย่างนี้คือเราก็เข้าใจทุกคนเราก็เหมือนแบบไม่ได้เร่งรีบอะไรแต่ตอนนี้ก็คือประเทศเปิดแล้ว
อ๋อ
อืม
ทุกคนได้รับวัคซีนค่อนข้างจะทั่วถึงแล้วเนี่ยค่ะเราก็เหมือนแบบว่าไปตามขั้นตอนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็คือยืนยันว่าถ้าเราไม่ถ้าไม่เราใจดีแล้วแต่ยังไม่หยุดก็เราก็จะเดินหน้าต่อไป
แต่
ค่ะ คือเราไม่ได้อยากใจร้ายกับใคร แต่เรามองว่าเราเป็นลูกผู้หญิงแล้วเรามีลูกสองคน ณ วันนี้ถ้าเรายังปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ เด็กสองคนจะต้องโตมาเจอกับอะไร ถ้าวันนี้เราไม่ปกป้องตัวเอง
ครับ
ไม่เป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นว่า บางทีเหมือนอยู่ดีๆเราเดินอยู่แล้วมีคนมาตีหัวเรา
อืม
เราจะแบบเออไม่เป็นไรแล้วเดินผ่านไป คือเราอยู่ในยุคที่อะไรที่มันไม่ใช่ไม่จริง เราไม่ควรจะเป็นคนที่ปล่อยให้คนมาทำร้ายเราจนเหมือนคนมาเอาเปรียบเราอะไรเงี้ยค่ะ คือความเป็นซาร่าเองซาร่าเป็นคนที่ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครไม่อยากมีปัญหากับใครอะไรปล่อยผ่านไปได้ก็ได้แต่ว่าบางอย่างมันสอนให้เราเรียนรู้ว่าเราใจดีกับคนผิดคนบางอย่างเราก็ต้องแบบเราก็ต้องสู้เพื่อตัวเองและลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับซาร่าพี่ขออีกเรื่องหนึ่งครับกับเรื่อง drama ที่หนูโพสต์เหมือนเป็นการอัดอั้นตันใจหลายคนบอกว่ามันไปโยงอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยกับ
ค่ะ ไม่โยงไม่เราไม่ถามโยงไม่ถาม
เอ ออันนั้นน่ะหนูเห็นใช่ไหม
แต่เรายืนยันว่าเรา
โยง
ไม่ใช่เออเราไม่ได้โยงใช่
ไม่ไม่เกี่ยว
คือเอาคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็คือเราไม่อยากจะพาดพิงถึงกันและกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ก็เหมือนเป็นงานดีๆร่วมร่วมร่วมงานกันดีๆซาร่าก็ไม่อยากจะไปพาดพิงถึงบุคคลใดอย่างเงี้ยค่ะก็ขอตอบในส่วนของของเราและลูกแล้วก็งานแล้วกันค่ะ
ไหม ครับ อืม คือเราโพสต์ของเราปกติถูกไหมครับ
ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ